Auto Insight ยินดีต้อนรับสู่ Auto Insight ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์เชิงลึก วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ 2025 Mercedes Brabus G800 รถ SUV สุดหรูที่มาพร้อมสมรรถนะระดับสูง ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของรถออฟโรดกับความหรูหราเหนือระดับ Brabus ได้ยกระดับ Mercedes AMG G63 ขึ้นไปอีกขั้นด้วยการปรับแต่งทั้งดีไซน์และสมรรถนะ ขุมพลังของ Brabus G800 ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.0 ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุด 800 แรงม้า และแรงบิด 1,000 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 3.8 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถขนาดใหญ่เช่นนี้ ความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ 240 กิโลเมตร ชั่วโมง เพื่อให้มั่นใจถึงเสถียรภาพระบบเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่น และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC ให้การยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยมในทุกสภาพถนน ดีไซน์ภายนอกของ Brabus G800 โดดเด่นและดุดันชุดแต่งตัวถังที่กว้างขึ้นคาร์บอนไฟเบอร์และกระจังหน้าใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ต ระบบไฟเลดที่อัปเกรดใหม่ช่วยให้การมองเห็นดีขึ้น ล้อฟอจอขนาด 23 นิ้วพร้อมยางสมรรถนะสูงช่วยเสริมการควบคุม และระบบไอเสีย Brabus ให้เสียงคำรามทรงพลังที่เข้ากับสมรรถนะของรถ ภายในห้องโดยสารหรูหราและล้ำสมัยวัสดุหนังแท้และอัลกันตาราครอบคลุมทั้งห้องโดยสารตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียม เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ พร้อมฟังก์ชันปรับอุณหภูมินวดและระบายอากาศระบบ Infotainment MBUX มาพร้อมหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูง ควบคุมด้วยเสียงและรองรับสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Burmester ให้ประสบการณ์เสียงที่ยอดเยี่ยม ระบบไฟสร้างบรรยากาศภายในสามารถปรับสีได้ตามต้องการ เทคโนโลยีความปลอดภัยครบครันเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติอัจฉริยะ ระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคัน 360 องศาระบบเบรกขั้นสูง และโหมดการขับขี่แบบออฟโรดช่วยให้ควบคุมรถได้ดีในทุกสถานการณ์ 2025 Mercedes Brabus G800 ไม่ใช่แค่รถ SUV แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังความหรูหราและความพิเศษเหนือระดับ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตาม Auto Insight เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหายานยนต์สุดพิเศษ